มาแล้วนะครับวัยรุ่นครับกับ แซด เก้าร้อย นะครับ วันนี้เข้าใหม่อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบคันนะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับ ชิลนะครับ สวยๆนะครับ มาเป็นล้อนะครับ ใหม่ๆอยู่เลยนะครับคันนี้ วิ่งน้อยมากนะครับ กาดหม้อน้ำนะครับ ใสๆเลยนะครับ ใส่กิ๊กนะครับ ดูคอท่อซะก่อนนะครับ สภาพแบบนี้นะครับ สวยๆนะครับ นี่นะครับ เครื่องกิบๆนะครับ ใสมากนะครับ ท่อนะครับ ไดโวนะครับ ถูกใจสายลั่นนะครับคันนี้ นี่นะครับ ดูยางกันบ้างดีกว่า นี่นะครับ เหลือๆนะครับ ใช้งานยาวๆนะครับ ท้ายสั้นนะครับ โอ้หล่อๆเลยนะครับ โซ่สเตอร์นะครับ กริบมากนะครับคันนี้ ใส่กิ้งครับ ฝั่งซ้ายบ้างนะครับ สวยๆเหมือนกันนะครับ ไม่มีล้มมีชนนะครับ กิบๆนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันบ้างดีกว่า ว่าคันนี้เสียงจะเป็นไงนะครับ ทีเดียวติดนะครับคันนี้ เดินเบานิ่งไม่ดังนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ